สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ตำรวจบุกรวบสีกากอฟคาบ้านหรูแจ้ง3ข้อหาหนักคุมตัวเค้นสอบเส้นเงินด้านเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรยอมลาสิกขาแล้ว
เขมรป่วนปราสาทตาเมือนธมไม่เลิกนักท่องเที่ยวชี้หน้าด่าทหารไล่นักท่องเที่ยวผลักอกหวิดเกิดการปะทะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ อังคารที่ 15 กรกฎาคม 2568 อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยคำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นี่เป็นคำพูดของอดีตสวกิติศักดิ์วราหะนะคะ ซึ่งเป็นคนที่เป็นคู่กรณีกับเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเมื่อวานนี้จำได้นะคะ
ครับ
ล่าสุดเจ้าคณะพิจิตรนั้นลาสิกขาแล้ว เดี๋ยวเราตามต่อประเด็นนั้น แต่ว่าล่าสุดค่ะ อย่างที่บอกว่าเกริ่นด้วยว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับข่าวนี้หรือเปล่า เพราะว่าทางตำรวจค่ะนำหมายจับไปจับกลุ่มสีกากอล์ฟแล้วที่บ้านพักหรูที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ นี่เป็นปฏิบัติการสดๆร้อนๆตอนช่วง
วาดวัดชูจิตธรรมารามเมื่อวานเนี่ยทีมข่าวลงไปที่วัดเลยตั้งแต่เช้าปรากฏว่าไม่เจอท่านแล้วก็ไวยาวัจกรวัดเนี่ยก็ไม่เจอถามว่าทำไมต้องหาไวยาวัจกรวัดด้วยเพราะว่าเส้นเงินของวัดชูจิตธรรมารามที่มีการเชื่อมโยงไปยังสีกากอฟเนี่ยไม่น้อยนะฮะเกือบ13ล้านมาทราบในภายหลังว่าท่านเนี่ยไปลาสิกขาที่จังหวัดระยองเมื่อช่วง 9:30 นของเมื่อวานนี้แต่คุณผู้ชมปรากฏว่าแม้จะลาสิกขาไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏมีคลิปหลุดออกมาคุณผู้ชมคลิปนี้หลายคนเห็นแล้วก็ตกใจเป็นลักษณะของอดีตเจ้าวาดวัดชูจิตธรรมารามปรากฏลักษณะของท่านอยู่ในห้องกับสีกากอฟแต่อยู่ในห้องเฉยๆอันนี้ตกใจแล้วนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเองว่าน่าตกใจขนาดไหน มีพระผู้ใหญ่รูปใดบ้างที่เชื่อมโยงกับสีกากอฟในประเด็นนี้เพราะว่า 5,000 คลิปที่ออกมา 80,000 ไฟล์ที่ออกมาเนี่ยคือไหลออกมาเรื่อยๆไม่หยุดเลย
ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญตั้งแต่หลายๆวันที่ผ่านมาก็มีคนไปตามหาพระต่างๆในรูปที่ปรากฏหรือว่าคลิปที่ปรากฏในมือถือของสีกากอล์ฟนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่าทางด้านของสำนักพุทธเองอัปเดตไม่ทันแล้วนะว่ามีพระรูปไหนที่ออกมาสึกแล้วบ้างล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นพระรูปที่9ที่ออกมาสึกแล้วอย่างนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมเกิดจากการที่เมื่อวานนี้มันมีภาพเป็นคลิปแล้วก็เป็นแชทด้วยนะคะที่หลุดออกมาลักษณะคือเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีการพูดคุยกับทางด้านของสีกากอล์ฟนี่ มีการใส่เสื้อไม่ได้ห่มเหลืองด้วยนะ
อันนี้พระใช่ไหม
พระ
อ๋อดูนะครับว่านำมาใช้จริงๆจะ
ใส่
work หรือไม่นะครับ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เชื่อว่าน่าจะมีอัปเดตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นการเงินหรือว่าจะเป็นเรื่องของคลิปหรือว่าจะมีพระรูปไหนออกมาสึกอีกเดี๋ยวรอติดตามกันได้แต่ว่าเราออกจากวัดไปที่ทางด้านของปราสาทกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เองก็ยังมีความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นทางด้านของปราสาทตาควายล่าสุดเกิดขึ้นที่ปราสาทตาเมือนโทมคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีชาวกัมพูชาเข้าไปด่าทหารไทยที่ยืนอยู่นายเดียวนะคะเป็นบริเวณทางขึ้นปราสาทหลังจากนั้นมีทหารกัมพูชาเข้ามาไล่ให้ทหารไทยออกไปคุณผู้ชมดูคลิปช่วงจังหวะนี้หน่อยค่ะ
ผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับช่วงหน้ามาตามกันต่อนะครับเหตุการณ์ที่สมุทรปราการน้องเขยหาเรื่องพี่เมียสุดท้ายแทงถูกแย่งมีดแทงเจ็บนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่มีลักษณะของหนุ่มใหญ่เมาคุณผู้ชมฮะสุดท้ายทำร้ายแม่ของตัวเองอายุ 72 และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศสดล่าสุดเลยนะครับที่กองปราบสำหรับคดีของสีกากอฟล่าสุดนะฮะผลของการสืบสวนเป็นอย่างไรตามมาต่อช่วงหน้าครับ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีเพื่อติดตามสถานการณ์สินค้าเกษตรสำคัญของจังหวัดได้แก่นมโคและมะพร้าวน้ำหอมซึ่งกำลังเผชิญปัญหาสินค้าคงคลังและราคาตกต่ำพร้อมสั่งการให้เร่งหามาตรการระยะสั้นและระยะยาวเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานภาครัฐตัวแทนภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม
ก็มีการประชุมเตรียมการในการที่จะประชุมกับทางท่านรองนายกในการที่จะเยียวยาพี่น้องผู้ประกอบการในการที่จะผลกระทบจากภาษีที่ทางอเมริกาได้ประกาศยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าขอให้การแก้ไขปัญหาให้มันเกิดความยั่งยืน สิ่งหนึ่งที่สะท้อนมาคือต้นทุนการผลิตแพงอันนี้ต้องจัดการต้องเปิดพื้นที่เปิดประเทศเปิดอะไรต่างๆ ให้เขามีการตลาดที่มันมากขึ้นผมเชื่อว่าสินค้าของประเทศไทยเราเนี่ยในการส่งออกไม่เป็นรองใครการเพิ่มประสิทธิภาพเราต้องมองว่าสินค้าสุดท้ายสุดเนี่ยไปสู่การแปรรูปได้ไหมมันอาจจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นการลดการเปิดการเพิ่มเนี่ยสามเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นนโยบายที่จะนำไปใช้ช่วยกับพี่น้องผู้ประกอบการต่างๆครับ
เอสเปรสโซ่เข้มๆ มีเยอะ แต่ถ้าเข้มพอดี ต้องสูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%ของซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1 หอมคั่ว แน่นเข้ม เต็มข้น อร่อย เข้มพอดี สุดลงตัวซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1
บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year จัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year แล้วพบกันวันที่ 1-10 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
เพื่อทำน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ พวกเขาต้องทำงานอาบเหงื่อตลอด1 ปี
ข้อมืออาการไม่ดีครับ
ความมุ่งมั่นบากบั่นเพื่อความหอมมันชั้นเลิศ และก็มีคนที่เลี้ยงแบดเจอร์เพื่อจะทำน้ำมันด้วยครับ
น้ำมันจะมาจากแบดเจอร์ที่ดีที่สุด
ขอคนขั้นเทพวันอังคารที่ 15 กรกฎาคมนี้ เวลา 17 นาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
ตามอำเภอจานสัปดาห์นี้ ออกทะเลไปช้อนแมงกะพรุนกันที่จังหวัดระยองครับ
เอาเลยยกขึ้นมายกขึ้นมาติดแล้ว โอ้ตัวใหญ่จัดยก
โอ้โหหนักมากเลยนายช่วยด้วย
สองตัวอ้าปากแล้ว
และไปรู้จักกับภูมิปัญญาการทำแมงกะพรุนดองฝาดติดตามได้ในตามอำเภอจานวันอังคารที่ 15 กรกฎาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับ
ฟาดอ่ะ
อมรินทร์ทีวี
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ต้องไมโล อร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
กลับมาติดตามข่าวเย็นอมรินทร์กันต่อนะคะ และล่าสุดค่ะ สดๆเลยที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตอนนี้กำลังมีการแถลงข่าวนะคะ เรื่องของคดีสีกากอล์ฟที่ไปพัวพันกับพระชั้นผู้ใหญ่ จนกระทั่งมีการสึกถึง 9 รูปไปติดตามกันเลยค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายผู้ต้องหา หรือไม่ว่าจะเป็น
ผู้ชายคนนี้เมาเหลือเกินเมาถึงขั้นที่ทำร้ายแม่อายุ 73 ปีคุณผู้ชมฮะแม่ทนไม่ไหวต้องหนีออกจากบ้านไปอยู่กับญาติสิ่งที่เกิดขึ้นตอนตำรวจรู้เรื่องราวตำรวจก็บุกไปที่บ้านเพื่อคุมตัวชายคนนี้แต่คุณผู้ชมฮะยังเมาไม่ส่างด่าตำรวจสารพัดครับ ผู้ชมฮะเห็นว่าแค่เมาเหล้านะแต่ขนาดเมาเหล้ายังขนาดนี้โอ้โหโดนจับกุมตัวเรียบร้อยครับ
ค่ะ ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับจากสายรายงานมาว่ามีพ่อค้ายารายใหญ่ขายยาให้กับเด็กวัยรุ่นในพื้นที่ปรากฏว่าพอบุกไปจับกุมถึงห้องผู้ต้องหาตกใจหยิบผิดหยิบถูกกะว่าจะเอาซองยาทิ้งแต่ดันไปหยิบโดนซองยากันยุงแทนค่ะ